นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงของคุณมีโอกาสที่จะมีแฟนเด็กแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อาจจะมีแฟนเด็กหรือมีเด็กมาจีบในช่วงวันเด็กก็ได้นะ อาจจะมีคนเข้ามาจีบฉลองวันเด็กเป็นไปได้ เหลือเกินว่ามีโอกาสที่จะได้เจอนะความรักนะเป็นเด็กเข้ามาจีบนะอาจจะเป็นเด็กที่ทำงานรุ่นน้องที่ทำงานเพื่อนร่วมงานที่เด็กกว่าหรือลูกน้องของคุณนะมีโอกาสเหลือเกินว่าอาจจะมีลูกน้องรุ่นน้องที่ทำงานที่เรียนนะคะหรือว่าลูกน้องของคุณหรือรุ่นน้องหรือคนที่มาประสานงานติดต่อประสานงานกันกับคุณในเรื่องของการทำงานนะมีโอกาสเหลือเกินว่าอาจจะเข้ามาจีบในช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าดวงของคุณมีชะตาที่จะมีแฟนเด็กแบบปุบปับฉับพลัน แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือเป็นคนที่คุณไม่น่าเชื่อไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อ เด็กในรายล้อมรอบตัวคุณอาจจะเป็นรุ่นน้องก็ได้นะเป็นรุ่นน้องที่สนิทรุ่นน้องที่ทำงานที่เดียวกันนะคนที่ประสานงานกันที่เป็นคนเด็กกว่าหรือลูกน้องของคุณอาจจะมีโอกาสเข้ามาจีบคุณนะเผลอๆเข้ามาแบบปุบปับรับโชคปับปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือถ้าเกิดว่า คุณดูคลิปนี้เนาะในช่วงเวลาใกล้ๆที่จะเป็นวันเด็กเนาะเป็นไปได้ว่าอาจจะฉลองวันเด็กเลย <laughs> อาจจะฉลองวันเด็กหรือหลังวันเด็กไปนะมีโอกาสจะมีเด็กมาชอบให้ฉลองวันเด็กก็ไปใหญ่นะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญย้ำอีกทีไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่ามีโอกาสที่จะมีดวงนะมีแฟนเด็กหรือมีเด็กเข้ามาจีบแบบปุบปับรับโชคปุบปับฉับพลันแบบฉลองกันไปเลย ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ